สวัสดีครับ คนเล่นพระใหม่ วันนี้ก็พามาชมเหรียญรุ่นบารมีเกสาโรนะครับ นี่นะครับใบรายการ รายการนี้เป็นทองแดงมันปูนะครับ เป็นรุ่นพวกหน้ากากทองคำพวกหน้ากากเงินอะไรพวกนี้นะครับ เป็นรายการพิเศษ เป็นทองแดงมันปูนะครับ รายการนี้ มาชมกันครับ ว่าจะมีรายการพิเศษ โผล่มาไหม มาลุ้นกันครับ เหรียญนี้เป็นทองแดงมันปูเพียวนะครับ ไม่มีรายการพิเศษนะครับ นี่ผิวออก สวยๆนะครับ มาชมเลขโค้ดกันครับ เก้าสองหก เป็นทองแดงมันปูนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับช่วงนี้กำลังร้อนแรงนะครับ บารมีเกสาโร หลวงปู่ขำเกสาโรวัดหนองแดงจังหวัดมหาสารคามนะครับ